สำนักงานเป็นบ้านหลังที่สอง บางคนอยู่ที่ทำงานมากกว่าที่บ้านของตัวเอง การสร้างความสุขในที่ทำงานจึงเป็นเรื่องสำคัญ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพบพระมีบุคลากรสี่คน เราอยู่กันอย่างเรียบง่ายแบบพี่น้อง การทำให้สำนักงานสะอาดน่าอยู่ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี รอบตัวเรา รอบสำนักงาน ทั้งภาคีเครือข่าย ประชาชน เราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดี จะทำให้คนในสำนักงานมีความสุข อารมณ์ดี สุขภาพจิตดี มีทัศนคติที่ดี คือบุคลากรมีความมุ่งมั่น รักองค์กร รับผิดชอบงานในหน้าที่ มีการเรียนรู้ พัฒนากรใหม่ ต้อง mentor และ coaching โดยพัฒนาการอำเภอ และพี่เลี้ยง ทำงานด้วยกันต้องใช้ความจริงใจ พบได้เปิดเผยคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ปิดบัง ทำงานเป็นทีม ช่วยเหลือกัน โดยมีเป้าหมายร่วมกัน มีการวางแผน ออกแบบ จัดการ ให้คิดง่าย เพื่อทำให้ได้ตามเป้าหมาย เพื่อให้งานสำเร็จ คนในสำนักงานก็มีความสุข ดั่งคำที่ว่าคนสำราญงานสำเร็จ